งงเนี่ย
お前は優勝するんだ。
super combo ระวัง steal ยิง ไม่เข้ายิงนะเว้ย
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
ดีน่าบอกวันนี้นายแพ้ ตลอดไป <laughs> ตลอดไป จะไปชนะเกมที่เท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวชนะปุ๊บเราปิด stream เลยนะ ถือว่าชนะละ
俺こそスーパールーキーだ。
เฟรมโซเล่นไลน์ เมื่อ มิซี่เหรอ นี่ไงมิซี่อัลต้าอยู่เนี่ย เฟรมโซเล่น มิซี่อัลต้าคู่ลิงอัลต้า จัดไป เกมนี้ซีลองมันตายจากเซิร์ฟเวอร์ไปหมดแล้ววะทำไมสุ่มไม่ได้ซีลองสักคนเลยวะ สุ่มได้แต่ตัวทำแต้มอย่างเดียวเลย ตัวทำแต้มแข่งกัน เปิด comp มิติ comp ใหม่รัวๆ ปกติได้แต่ซีลองวันนี้ได้แต่ตัวทำแต้ม เออ ซับ <laughs> เพื่อนโลกก็ไม่ลงเหมือนกัน ตายละ เต็มมือเลยฮะ
ナイスパス。
てめえ。
มุดมุดไปไหน
どうだ、また決めたぜ。
ตอนนี้พวกนายว่าพี่จะชนะปะ เฮ้ย เขาก็ไม่ลงเหมือนกันเว้ยเอาว่ะดวงสูสีอะไรอย่างงี้ steal ฮะระวัง steal
ナイスパス。
上等だ。
อย่าล้มอย่าล้มพี่ไม่ชอบ
どうだ、また決めたぜ。
ใครล้มเราต้องข้าม นี่ถ้าเล่นลิงสองยังไม่ชนะอีกแสดงว่าวันนี้ เราเป็นวันที่แบบตลอดไป
まぐれがあるか上等だ。
ตกเสียหลักเลยฮะ ตัดโอ้โหมาว่ะ เอ้ยเขาเขาใช้ rune steal เหมือนกันหรือเปล่ามิติ อาจจะเป็นไปได้นะอันเนี้ย
上等だ。
มิติข้างเราอะถ้า rune steal คู่กับลิงอันเนี้ย steal กับตัดบอลยับเลย
また決めたぜ。
เพราะรู้เขาว่าค่าคุมเกมมันไม่เยอะแต่บางคนมันใส่คุมเกมอันนี้อีกเรื่องอุ้ยล้มสองโอ้โหแล้วพี่ไม่อ้าวฮาคิราชัน
リバウンド王桜木。
มันไกลไปยังไงล่ะเมื่อกี้พี่ก็เล่นไม่ลงเหมือนกัน รัวๆใกล้ๆยังไม่ลงเลยฟูจิมะ
ナイスパス。
อุ้ม
また決めたぜ。
ดังแบบ slow motion ล้มฮะ อันนี้โทษใครไม่ได้เลย เพื่อนทำถูกก็ด้วยมาซ้อนให้ แต่พี่ล้ม <laughs> ไปไม่ได้
ナイスパス。
上等だ。
อุ้ยขอโทษ เออ เสียบไปดิ ช่วยเสียบสองคน รบกวนไป
さあ来い。
ช็อตเกมพลิกมาแล้ว
ありえない。
สับ สแต็ก สแต็ก เออ เล่นลิงอุ่นใจหน่อยเว้ย ไม่ลง ไม่ลง โอ้โหย
リバウンド桜木。
ระวัง steal ฮะ โอ้โห
絶対勝つ。
ขอโทษ พี่ไปกลางวงแล้วดันไปกด rebound เร็ว
天才。
นี่ไงล่ะ อุ้ย พี่ตบได้ <laughs> ขอโทษนะ เมมไปหน่อย ขอโทษนะทักกี้ที่เมมไปหน่อย มุด เสร็จ ไปรออะไรเสาสองไม่ปาฮะ ระวัง steal เฮ้ย แข่งกันยิงแสกหน้าวะเนี่ย เฮ้ย <laughs> ใจเย็นเพื่อน เดี๋ยวช็อตเกมพลิก เกมนี้สำคัญกับเรามากเลยนะ เฟรมโซ เรายังไม่ชนะใครเลยทั้งวัน ชนะบ้างยังว่าเกมวันเนี้ย เหมือนจะยังไม่ชนะเลยป่ะ โล่งๆเน้นๆ เออ เล่นลิงอุ่นใจหน่อยเว้ย ยิงโล่งก็ลง ยิงสแต็กก็แม่น ตัวอื่นนี่ไม่ใช่ลูกรักแล้วตอนเนี้ย ยิงยังไงก็ไม่ลง โล่งยังไม่ลงเลย โอ้ไปไม่ได้อะ
さあ来い。
ลูกเขาว่ามันบัง ชนะกับปากแจ๋วตาหนึ่งเหรอ อ๋อชนะไปแล้วหนึ่งแมตช์ เออ ก็ยังดีวะ <laughs> ยังดีวะ ยังชนะบ้าง
上等だ。
バシバシ来い。
steal ทำไมอ่ะ
どうだ、
ระวัง steal
また決めたぜ。
อย่า steal ดิ เล่นเจอลิงห้าม steal นะ เพราะเดี๋ยวลิงโดน steal อะไรอะไรก่อน เบียดลูกเขาว่าด้วย ตั้งใจจัดเกมนี้
てめえ。
เออ มาวะ
てめえ。
ไม่ยิงด้วยเท่ทำไม อุ้ย เจ๊ฟูจิ เฮ้ย ไม่ใช่ฟูจิ มิซี เออ ฮาคิราชัน เออ rebound ได้ว่ะของจริง งงเนี่ย
湘南は優勝するんだ。
super combo ถ่วงเวลา ถ่วงเวลาฮะ เดี๋ยวแพ้ ระวัง steal ยิง ไม่เข้ายิงนะเว้ย
どうだ、また決めたぜ。
ในที่สุดเราก็ชนะ ต้องเม้มแบบสุดพลังถึงจะชนะได้ ส่งส่ง ส่งแบบหล่อเท่ ชนะแล้ว ความรู้สึกของชัยชนะมันเป็นแบบนี้นี่เอง วันนี้ไปเล่น comp โลโซเหรอครับ วันนี้ไม่เจอ C รองเลยครับ ไม่เจอ C รองเลย ก็เลยไปเล่น comp แบบแปลกๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่เจอ C รองเลย แล้วก็ อืม ไม่เจอ main ทำแต้มที่แท้ true ด้วย <laughs> คือเขาไม่เล่น C รองให้พี่อ่ะ เลยสักคนนะ วันนี้ยังไม่เจอเลย อันนี้ก็เป็น combo แบบทำแต้มสองคนด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่อันนี้คือพี่เมมแบบ เมมอะ เมมแบบ reflex มาอะไรอย่างเงี้ย ต้องประมาณเนี้ยถึงจะชนะ คือวันนี้เจอตี้เจอตี้ที่แบบส่วนใหญ่แรงสูงทั้งนั้น แล้วก็ติด top top ของเซิร์ฟทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลย มันก็เลยไม่เอื้ออำนวยด้วยแหละ เวลาไปเล่น comp อย่างอย่างยาสึดะชิโอซากิอะไรอย่างเงี้ย แล้วไปเจอฝ่ายตรงข้ามที่เขาเข้มอะโอกาสชนะมันก็เลยน้อยฮะ บางเกมก็แบบชักกี้ก็หลุดด้วยอะไรเงี้ยทั้งวันเลยก็ มันก็เลยแบบแพ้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 ดูดิ แล้วมันไม่เจอคนที่เป็น C รองมาเลยแล้วดูดิ คือพี่อ่ะไม่ได้เล่นกับ C รองเลย